กินยาลดกรดทำให้กรดไหลย้อนหายได้จริงไหม โอเคค่ะ สำหรับใครหลายๆ คนที่ใช้ยาลดกรดนะคะ ยาลดกรดนะคะ มีส่วนผสมของเคมีแมกนีเซียมไฮดรอกไซด์หรือแคลเซียมคาร์บอเนตสามารถช่วยบรรเทากรดไหลย้อนได้ชั่วคราว แต่ไม่ใช่วิธีในการรักษาทำให้กรดไหลย้อนของเราหายนะคะ ยาลดกรดช่วยปรับสมดุลกรดในกระเพาะอาหาร โดยทำให้กรดเป็นกลาง ซึ่งจะลดอาการแสบร้อนกลางอก หรือระคายเคืองที่เกิดจากกรดไหลย้อนทันที ยาลดกรดไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุของกรดไหลย้อน อย่างกรดไหลย้อนเกิดจากหูรูดหลอดอาหารเสื่อม หรือพฤติกรรมที่กระตุ้น อย่างเช่น กินอาหารแปรรูป กินของทอด กินของมัน ชา กาแฟ น้ำอัดลมเยอะมากเกินไป หรือกินแล้วก็นอนทันที สำหรับใครที่เป็นกรดไหลย้อนบางครั้งนะคะ การกินยาลดกรดอาจจะทำให้กรดไหลย้อนของเราเนี่ยดีขึ้นได้ แต่ถ้าใครที่เป็นกรดไหลย้อนเรื้อรัง อย่างเช่น เป็นมาหลายปี เป็นเป็นหายๆ การกินยาลดกรดอย่างเดียวไม่ได้ทำให้กรดไหลย้อนของเราหายได้นะคะ ดังนั้นการที่เราอยากจะดีขึ้นจากกรดไหลย้อน เราจะต้องแก้ที่ต้นเหตุ 1 เราควรปรับเรื่องการกินค่ะ 2 ค่ะ ปรับพฤติกรรมการใช้ชีวิต แล้วก็ 3 ฟื้นฟูค่ะ ถ้าเราปรับ 3 พฤติกรรมนี้ อาการกรดไหลย้อนของเราดีขึ้นได้ค่ะ